พี่หมี
อืม
พี่หมีพี่หมี
ขึ้นมาดูใกล้ๆสิลูกมานี่มา
มานั่งกับพ่อนี่มา
ขึ้นมาดูใกล้ๆนี่มา
มีมาแล้ว
อืม
พี่หมีมาแล้วพี่หมีมาแล้ว
หมีตรงไหนมันมียังไม่เห็นหมีเลย
ต้องขึ้นมาดูใกล้ๆเลยลูก
มาแล้วพี่หมีมาแล้ว
หมี พี่หมี
เออ
อ่ะทุกคนทุกคนส่งแบบพวกพี่เป็ดก็ได้นะคะมีพี่เป็ดพี่หมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่งอย่างนั้นมาก็ได้
ที่กับหมี
ไอวาเขากลัว
นะ
ไอวาเขากลัวกลัวมังกร
กลัวมังกร
อ่าอ่ะพี่หมีอ่ะคุณเคสโอ้คุณเคสคุณเคสส่ง
งดส่งมังกรก่อนตอนนี้ งดส่งมังกร
โอ้รถไฟพี่วา
รถไฟ
โอ้
โอ้
อืม
โอ้ใครส่งอ่ะคุณดีจ้า
โอ้
อุ๊ย
ให้รถไฟมา
อุ๊ยกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เว้ย
เฮ้ยเร็ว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 มา
รถไฟคู่กับบขวา
เออ
นี่ทำมือทำงี้แล้วนะไอวาทำงี้อุ้ยเป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว
ปักปัก
มาเร็ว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 เอาเป็ด
ปักปัก
โอเคโอเคเอาเอาแค่
เข้าหัวเร็ว ขอเป็ดหน่อย
เอาแค่เป็ดแค่ไก่
ขอเป็ดที่ว่าเลยฮะ
โอเคแค่เป็ดแค่ไก่ก็พอนะคะทุกคน
เอียคือ
นี่ไงนี่ไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
กวดกวด
เป็ด
พี่วามั่งพี่วามั่ง
กวดกวด
โอ้
กวด
เฮ้ยป๊อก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 
ยเป็ดเป็ดมาเป็ดมา เป็ดลูกเป็ดเป็ดเป็ดอุ้ยฝนตก
โอ้ยฝนตกอุ้ยกลางลม
มีลมด้วย
มีเหรออุ้ย มาใหม่เหรอ
เฮ้ยพี่เป็ด
กวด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 
แควกแควกแควกไหนไหนเป็ดเต้นไงเป็ดเป็ดบินไงเป็ดบินไง
ทำไมเป็ดไปหาเธอจังอะหน้าเธอใหญ่เหรอ
โ
เห็นทีไรก็
เป็ดบินไงคะ
<laughs> ต้องตกใจก่อนทุกครั้ง
เฮ้ยมีโบด้วยมีโบด้วย
เป็นไรลูก นั่งลงนั่งเลยดีๆ
ไม่เอามาไม่เอา
ขอเป็ดขอไก่ก็พอเนาะใช่ไหมคะ
นี่พี่วามาอยู่ข้างหลังพ่อสิลูก
นี่ว่า
เอาเป็ดกับไก่นะคะบอกเขา ขอหมีก็ได้นะคะอย่างนี้
ป๊ ป๊
อะไรของหนูเนี่ย
ป๊ป๊ป๊
อ่า
อืมอุ้ยลูกโป่งลูกโป่ง
ยู
อุ้ย
ลูกโป่งมา
บอง
น่ารัก
ดูใกล้ๆเร็วเขาส่งลูกโป่งมาให้
ป๊ ป๊
โอ้โหบล็อกบล็อกมาหลายตัว
โอ้คุณเคสโอ
พี่แมวป๊ป๊
เล้ยไอวา
ป๊ป๊
คุณเคสคุณดีจ้านะที่ให้ให้
มานี่เร็ว
ข้าเอาอะไร
เห็นเห็นนะ ขอบคุณนะคะ
ไอหวามาหาพ่อนี่มา
ก็อะไรอยู่ข้าเอาพี่แมว
มีใครอีก
ไอหวาไปหลบหลังเก้าอี้
<laughs> แต่ถ้าเยอะอ้าวมาอีกแล้วคุณดี
โอ้ยแมว
หมีพี่
เซม
แมว
แมวมาแล้วเขามาหาไอวา
เอ้ยคุณหมีหมีมาแล้วคุณหนึ่ง
เขามาหาไอวานะคะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีอันนี้ด้วยหมวกหมวกหมวก
ว้าว เห็นไหมเนี่ยไอวาจะได้ใส่หมวกมาเร็วมาเร็วมาใส่หมวกกัน
คุณมาบอดี้ไลน์โอ้ ฮะ อัญญาน่ารักนั้นเลยลูกมาเร็ว
ไอวามาเร็วมา
มีไก่ไก่เขาชอบไก่นะอันพี่
มาดูไก่ไหมมาดูไก่ไก่
พี่มามาดูไก่เร็ว
กูก็ได้
อ่าดูไก่มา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 ดูใกล้ๆมาดูไก่ไก่ขอดูไก่หน่อยค่ะมีไก่ไหมมีไก่ไหม
จ้ามาดูไก่ค่ะเอาไก่ ไก่เป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไก่เป็ด
โอ้พี่หมี
อ่ะพี่หมี
ไหนพี่หมี
เมื่อกี้ไงเขามาส่งเราไปแล้ว
นั่นไงนั่นไงมาขึ้นมา
ว่าจ้า
อุ้ยแว่นแว่นแว่น
อุ้ยมีแว่นตาเออแว่นตาก็ได้นะเออคุณมาบอดี้ไลน์มาแล้วอ่าน้องไนท์
อุ้ยไก่ไก่
ยิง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 
โอ
โอ้บอบอ
้ บล็อกบล็อกมาแล้ว
เออบล็อกใส่ก้นยังไง
พี่บายอยากอยากดูอะไรอ่ะอุ๊ยใส่หมวกด้วยมีหนวดด้วยค่ะแต่ยิ้มหวานก่อน
โอ้ โอ้ ไก่ ไก่ยี่หัวอะไรอ๋อ
โอ้
ป๊าป๊า อันนี้ป๊าป๊าคือข้าวอะไรอ๋อพี่เป็ดไก่ไก่
โอ้
อ๋อ
ปลาหมึก
อ๋อ เอาผับ เอาผับ
เอาปลาหมึกไม่ปลาหมึกลูกไม่ใช่ปลาบึก
octopus octopus เขาบอก octopus เลยเธอ
octopus
อุ๊ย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 เขาเลียแก้มหนูด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บล็อกบล็อกอะ
เขาเป่าลูกโป่งเหรอ
ไม่ค่อยไป ไม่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 ค่อยไปติดอ่ะอ่ะดีแล้วไอวาไอวาเดินหน้ามาที่ลูก
อุ้ยแม ว
เหมียวว่าเหมียวพี่ว่า
เผื่อติดหน้าหนูเอ้ยนี่ไง
เยวามีเหมียวเหรอ
ว่ามีเหมียวครับ
ไปพี่วากลัวอีกแล้ว
อะไร
กลัวอะไรลูกตรงนี้สิ
ไม่นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เร็วเร็วกุ๊กกุ๊กไก่ไก่มากุ๊ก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 
แมวแมวแมว กุ๊กไก่มา อุ้ยใส่หมวก
ขอกุ๊กไก่นะคะขอหมวกเออขอหมวก
เขาใส่หมวก
คือไก่อะยะคือ
ขอหมวก
อ่ะต้องต้อง
ไก่
อ่ะอ่ะ
ต้องเข้าไปดูใกล้ๆลูกเขาถึงจะส่งมา
ขอ ไอวาขอกุ๊กไก่หน่อยฮะ
เราสบา ยสบายแล้ว
เอา
นี่ไงขอกุ๊กไก่หน่อยฮะ
หนีไปแล้ว
มีมังกรมาอีกละ
ว้าว อะไรอะไร
ดอกไม้มาค่ะอุ้ยหมวกโจรสลัดอู้ยีราฟ
ยีราฟ
เฮ้ย
โอ้
อ๋อเหรอ
ชอบยีราฟไหม
โอ้ my god น่ารักเชียว
ยะ
ยีราฟทำคอไง
เขาอยากเลย
อืม
เขา
กินกินกินก็ไม่เลย
กินกิน ก็ไม่เลย โอเค
อืม
ไก่อยู่หัวอะไรแล้ว ใช
โอ้โห
่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหนูมาดูใกล้ๆนี่เดี๋ยวพ่อไปนั่งนี้พ่อไปนั่งนี้
หนึ่งพันดวง
อันไหน
ยีราฟหนึ่งพันดวง
หรอ
ไก่อะไก่
โอเค อยู่อะไรแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกุ๊กไก่กุ๊กไก่
ไก่มาใหญ่เลย
น่ารักลูกไอ้วะ
ไก่จะได้
ใจแว่นตาด้วย เออ
ไอวาลีนขึ้นมานั่งตรงนี้สิลูก
อ๋ออ๋อแม่เหมียว
นี่ไงมีไก่อะลูกเข้ามาสิลูก
โอ้ยโอ้ยลูกเจี๊ยบมาอีกแล้ว
ไก่ไก่ โอ้
เจอน้องวันก่อนน่ารักมากขอบคุณค่ะ
หัวอะไร
เมื่อกี้ใครส่งรถไฟมานะ
เหรอ
ไม่รู้ใช่ป่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนนะ
อุ๊ย
ไม่ใช่เหรอ
ตัวอะไรบินรอบหัวเลย
เห็น
พี่เหรอ
เข้ามาสิลูก
ไก่ไก่
เข้ามาสิลูก
อัญญาผู้เข้ากับทุกสติกเกอร์ อุ๊ยรถไฟมาอีกรอบแล้วใครส่งอ่ะ
นี่ไงรถไฟมาแล้ว รถไฟมาค่ะ
อ้าว
รถไฟร้องไง
ดูไม่ทันอีกแล้ว
ไหนไหนไหน
รถไฟร้องไง ปุ้มปุ้มไหนร้องสิ
ของเธอไม่มีขึ้นเลย
เอาเลยค่ะเอา
อ้าวขึ้นมาก่อนแล้วมาหยิบไม่ขึ้นมาหยิบสิลูกนี่ไงเดี๋ยวมันยังไม่ถึงเอ้าหยิบ
有
ปูนปูนยังปูนปูนยัง
有有
ร้องก่อนปูนปูน
อ๋อคุณดีจ้าก็ว่าอยู่นะเป็นคุณดีจ้า
有
คุณดีจ้าขอบคุณนะคะ
ว้
โอ้
คุณดีเซมเบอร์ก็ส่งครับบอก
า ไอไอ อ้าวขอแล้ว
โอ้
โอ้รถไฟมาใหญ่เลย อ่ะพอแล้วรถไฟโอ้ปังมากเลยปังมาก
อัญญา เออปังมาก
ขนมปังเนาะขนมปังเยอะมาก
ก่อนนี้หน่อบางมาก
<laughs> โด่งปังมาก
<laughs> ขนมปังอร่อยไหมขนมปังต้องทาอะไรนะคะ
เราเราวิ่งก่อน
อ๋อทาสตรอเบอรี่ก่อน
คุณน่าคุณน่าทึ่งมากอ่ะน่ารักนะ คุณน่าทึ่งมากอ่ะ
ไหนทำท่ามังกรซิมังกรทำไงทำมือยังไงมังกีรทำมือไง
จะเป็นหม หมีทำท่าอย่างเงี้ยน่ารักคุณน่าทึ่งมากอ่ะใคร
มังกรต้องทำมือด้วย
ลองส่งมาแล้วลองส่งมา
อุ้ยน้องมา
แล้วถูก
ไอ้เจ้าอ้วนเออ
ไหนทำท่ามือ อย่างนี้
มาอีกแล้ว อืม อัญญาน่ารักนะคะของแฝดอัญญาน่ารักจัง
โอ้ยอย่าเทออกมาสิ
ไอวามาสิลูกไอวาขึ้นมาเดี๋ยว
มาขึ้นมาไหม
ที
ขึ้นมาไหมคะ
อ่ะทุกคนตอนนี้ขอแบบเป็นไก่เป็นไก่นะเอาไปเดี๋ยว
อุ้ยมีคนส่งซุปอะไรมาให้
โอ้โห
ซุปอะไรอ้าวนี่ไม่ใช่ถ้วยของจริงเหรอ
ไปเร็ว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 อัญญา ไอวาไปเร็วเร็วมีไก่แล้วลูก
ทุกคนได้กินขนมกันหรือยังลองลองชิมขนมของเลอเดสตินกันยังครับ นี่เราไม่ได้ติดกับติดตะกร้าเลยฮะ
ไม่มี ก็เธอบอกว่ามันปิดไป
อืมทำไม่ทันตอนนี้
ตอนนี้ถ้าจะสั่งขนมนะ สั่งได้แค่สองช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือไปที่บูธ
นั่งตักพ่อเฉยๆไม่ต้องดูไม่ต้องดูมันเนี่ย
บูธเราตอนนี้ออกอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ ชั้นหนึ่งนะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือทางบ้านเขียว at ledestin dot bkk ตอนนี้ได้แค่สองช่องทางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าช่องทางอื่นเดี๋ยวทำไม่ทันละ ก็ปิดระบบไปก่อน
กุ๊กไก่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 กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กไก่เขาบินยังไงลูก กุ๊กไก่เขาทำมือยังไงนะ
ไอ้ว่าระวังประตูนะ
ไอ้บ้ามาหาพ่อมา
โอ้
มาทันหลายมีคนบอกโอ้ตัวอะไรอะ
พี่แมว
ตกลงเป็นเสือหรือแมว
แมว
สิงโต
พี่แมว
เขาเป็นพี่แมวเหรอพี่แมวร้องไงคะ
แมว
เมียว เขาร้องเมียวดังไหมลูก
ทำ
ดังเหรออู้
รถไฟ
รถไฟร้องไง
ชื่อชื่อ
ชูชูอ๋อรถไฟร้องชูชูนะ ถ้าเป็นถ้าเป็น รุ่นพ่อก็ต้องบอกว่าปูนปูน รถไฟก็ต้องร้องปูนปูนสิลูก หนีมาใหญ่เลยอ่ะ น่ะมีอะไรจะคุย
ไก่
ใครให้สิงโตเนี่ย
ไก่ไก่ไก่
เฮ้ย
โอ้ยมังกร
อ่า
พี่มา พี่มามียีราฟด้วยเร็ว
อ่า
อุ้ยอุ้ยดอกไม้ดอกไม้มีผีเสื้อด้วยโอ้ยสวยจังเลย
เร็วมาดูดิ เร็วเร็วพี่ยีราฟ นี่ไงผีเสื้อก็มีอย่างนี้ ไปเร็ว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  ไปดูคุกไข่สิ
ใครบอก
เซเว่นเซเว่น สั่งน้ำเปล่า
สั่งน้ำเปล่า
ต้องทำไม
สั่งทำไม
จะไปสั่งไปกินที่บ้านไง แต่ไม่มีเอ มันยังไม่ใส่ลุงกำลังดูอยู่ ว่าจะเอาเครื่องกรองอะไร
อืม
โอ้น้ำเปล่าสั่งทีเป็นพันๆเลยเนาะ
ใช่สิ อย่างนี้คุ้มกว่า
อู้ใส่แว่นนี่ ว้าวอะไรอะตัวอะไรอะ
อืม เฮ้ยเออตัวอะไรอ่ะ อุหนอมแอม มันคือตัว อะไรไม่รู้
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยขี้มูกขี้มูกขี้มูก ดีมากเลย
ว้า
สำลักน้ำ
วสำลักน้ำ
ใช่ใช่เพราะเขาไม่ค่อยได้กินน้ำเท่าไหร่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่
อ๋อ
อ่ะกินค่อยๆกินค่ะค่อยๆกินจุ้ย
เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก โอ้โอ้โอ้อ่ะขึ้นมานั่งดี
ๆขอบคุณมากมากเลยนะคะทุกคนเลยพี่บา
ๆโอ้โอ้สำ
พี่วามาหาพ่อไหม
ขาลูก ขา
บ้าบู
ไปไปกินจุ้ยๆแล้วไปหาพ่อเร็ว อุ้ยมีกุ๊กไก่มีกุ๊กไก่มาด้วยนะลูก ไปเร็วเร็วเร็ว อยากเจอเจ๊วานี่ไงไหมมีคนอยากเจอหนูลูก อืมพี่ใส่หมวก อยากให้วันศุกร์ทุกวันเลยจะได้
เดี๋ยวนี้ลูกสาวเราว่าเขาคุย
ชีชีชี
เขาคุยแบบเก่งขึ้นนะ
คุยเก่งมาก
เมื่อเช้านี้ไอวาเขาแบบ เรียกหาพวกเราด้วยนะ แบบ
อืมคุณมาบอลลี่ไลฟ์สั่งให้อีกแล้ว
ปกติไม่ค่อยไม่ค่อยต้องการเรานะ
ฟ้าฟอโฟ เขาเมื่อกี้เขามาหาฉันเฉยเลยไอวา
เดี๋ยวนี้เขาต้องการเราอุ้ย
นะ warning อะไรเนี่ย
โหโอเค
ไหนไหนไหนดูสิ
ทำไมอ่ะ
ไปหาพ่อพ่อเร็ว
Behavior is not in line with our policy and may result in gift suspension.
บอกมามีไม่สบายหรือเปล่าดูมามีง่วง
อ๋อ คือเธอไม่ค่อยออกมาไงไม่ไม่เห็นแต่ เห็น อุ๊ย
เห็นแต่เด็ก
อืมเห็นเด็กเยอะ
เห็นแต่เด็กอะไรก็บีมก็นั่งอยู่ดิ
เห็นเด็กเยอะไป
เหัวมา
เจ๊ไอวาล่ะค่ะ
จ้ะ
มีแล้วมีหัว
ใช่มามีมามี
มามี
อ่ะไอวามาแล้ว
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ไอหัวมามีแล้ว
เออเออหัวมันมี
เมื่อคืนนอนกี่โมงล่ะ
รู้
นอนเร็วกว่าเมื่อวานน่ะนอนเร็วกว่า
เออนี่ทุกคนแบบป่วยกันบ้างปะ นี่แบบเริ่มป่วยแล้ววะ อ๋อกิฟมากันใหญ่เลยนะ
เธอ เธอก็ดูดีขึ้น
บล็อกบล็อกไหมคะ
บ๊อบบ๊อบ
อ่า
บล็อกบล็อกมาแล้วค่ะ
อ่ะขอบล็อกบล็อกนะเธอทุกคน
บุ๊ บุ๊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 
อุ้ยอุ้ยมีแว่นตาว่ายน้ำด้วย
เอาพ่อว่ายน้ำเอาพ่อว่ายน้ำนะ พ่อว่ายน้ำได้ไหม ได้ไหมคะ
เป็นโควิดค่ะมีคนบอกเป็นโควิดเป็นโควิด
ไอ้ไอ้ไปว่ายน้ำ
เป็นโควิดกันใช่ไหม
คุณณัฐาเคก็บอกว่าเป็นโควิด
มีคนบอกว่าแบบสมมุติสิบคนนะไปที่ไปที่โรงพยาบาลแปดคน
สองอาทิตย์อะ ไอ
ไอ้ไม่เห็นไอ้ไม่เห็น
คือเป็นโควิดอีกสองคนคือ หุ
ไข้หวัดใหญ่
ขวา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 
อีกสองคนเป็นไข้หวัดใหญ่
โอ้โห
ขวาขวาไล่พ่อพ่อแล้ว
ไอ้เจ้าฟ้าฟอโฟพอแล้วส่งดาว
เป็นไข้หวัดสายพันธุ์ A ใช่ไหม
อันนี้ไหม
คือสองอีกสองคนคือเป็นสายพันธุ์ A แปดคนคือเป็นโควิด
อร่อยนะ
เพิ่งหายโควิดเองเขาบอก
และ
เจ็บมือ
เจแจ้งมาก
คือคือ
อันนี้อันนี้ตัวอะไรคะอันนี้ตัวอะไร
หาย
ฮะคนดูแปดพันเลยเหรอ
อะไร
เมื่อกี้หมื่นหนึ่งเลยด้วยซ้ำ
แปดพันเจ็ดแล้ว
ตอนก่อนที่จะมีเตือนน่ะนี่อะไรอุ้ยดาวขึ้นมาร้อยหกสิบหกดวง
อ๋อเขาบอกเป็นโควิดอยู่ค่ะ
นี่อะไรเอ่ยอันนี้ตัวอะไรลูก
อันนี้คืออะไรเอ
A
เอ
A
จี
จะเก้าพัน
อะไร
จีอะไร
อีกแล้วอ่ะจะเก้าพันคน อีกแล้ว
A N
เอ๊ะ
A N อะไร
อื
A N อะไร
ม
A N มด
เอ๊ะโม
A N โม
แต่อาโม
ไปฉีดวัคซีนกันด้วยนะคะเออ
โอ้ย นั่งดีๆ
โอเค
ไอวาปลาหมึกได้ไหมคะ
โอ้ปวดคอเลย
อย่าบังฉันเหลือเกิน
ได้ค่ะปลาหมึกได้ พี่ไอวาชอบออคโตพุสเหมือนกันนะคะ
พี่มาชอบออโตพุสเหรอ
อุ้ย
แต่ว่าหน้าหน้าไอวาไอวาต้องเข้ามาหน่อยคะไอวาคะ
หยิบดีๆดิ
อืม หาแก้วหาแก้ว
ขอเมื่อกี้หมื่นเลยเลยด้วย
ไม่เป็นไรกินเข้าไปเลย
หักแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไงไอวา
อุ้ยออโตพุส
เอาไปบุหรี่ว่ะ
อุ้ยอยู่บนหัวพ่อพ่อเลย
ออโตพุสสีอะไรคะ
พิงค์
สีพิงค์
พิงค์
แมว
แมวพ่อพ่อ แมวพ่อพ่อแมว
เนี่ย
อ่าติดพ่อพ่อเลยทีนี้พ่อหน้าใหญ่เกิน
พ่อพ่อ
แมวพ่อพ่อแมวพ่อพ่อค่ะ
กำลังใจในการทำงานและอ่านหนังสือด้วยอ่าขอบคุณนะคะ พี่บีมยังหล่อเหมือนเดิมเลยอ่า เออยังให้กันได้นะวันเกิดพี่บีมนะ
เออ
แค่สองวัน
ออกมาเมื่อวานเมื่อวานนี้
เออนี่แหละก็ของขวัญวันเกิดพ่อพ่อเนาะทุกคนเนาะ
ดู
อืม
อันนี้มันเรียกเรียกแขกเก่งนะ ทำทุกวัน กลายเป็นนิสัยเลย
กลายเป็นสันดาน มีแต่คนบอกโอ้ยฉัน
ไปแล้วลูก
พี เค กับเธอบอกโอ้ยสามห้าใช่อายุพ่อพ่ออยู่สามห้า
คน ไปทำทำงานกันปะ ไปทำงานกันใช่ปะพี่พัก
อีกไม่กี่วันเด็กๆก็จะปิดเทอมแล้วนะ
อืม
ฉันก็จะได้นอนตื่นสายสักทีอ๋อนี่มีคนส่งเค้กมาให้บีม
เขาบอกก็เป็น
อืม
ขอบคุณเอ้ยน่ารักอ่ะ ขอเป็นซึมเศร้าดูเด็ดๆแล้วก็คือดีขึ้นเลยขอบคุณนะคะ
อุ๊ย
ไอ้ว่ามาเป่าเค้กด้วยแล้วเขามีคนก็ส่งเค้กเออส่งเค้กมา เร็วแล้วมีเป่าเค้กเร็ว
เป่าเร็ว
อ้าวไหนอะไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม
อุ้ยลูกโป่งขอบคุณครับ
ใครอยากส่งเค้กให้พ่อนะ
สองสาวร้องเพลง Happy Birthday ได้ไหม Happy Birthday
อ่าส่งเค้กกันมาเร็ว
ไหนเราให้ไป birthday ให้พ่อพ่อสิ อ่านยาร้องสิ
ไอบาร้องได้ไอบาร้อง Happy Birthday ให้พ่อได้ไหมคะ ได้ไหม
โอ้คุณดีจ้ามาอีกแล้วค่ะเค้ก
ไหนเค้กวะ มองไม่ทันเลย
นี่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 
นี่
สองหนุ่มกี่ขวบห้าขวบครึ่งค่ะ
เฮ้ยใหญ่เดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกอ๋อขอบคุณค่ะ
สองสาวก็สองขวบครึ่งนะคะ
ปิดฝาปิดฝา อ๋อยิงยิงสลุดกันใหญ่เลยอะตุ่ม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 แมวแมวมาแมวมา
นี่เอาเค้กอยู่ตรงหน้าพ่อพ่อพอดีเลย
ไหนไหนไหน
แล้วเราจะไปไหนล่ะอ้วน
อุ้ย อุ้ยเค้กมาแล้วเห็นแล้วเห็นเค้กแล้ว ขอบคุณครับ
อัญญาลิงเขาบอกอัญญาลิงหรือเปล่าลูก อุ้ยเค้กเค้กไปอยู่กับอัญญาพี่บายมีเค้กด้วยลูก ขึ้นมาดูดิ
นี่ว่าเอาเค้กไหม
เร็ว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 
เอาเค้กมาลูก
โอเค
ดูสิคะ
บางทีฉันก็สงสัยนะ
ว่า
ในคนบ้านดำเนี่ย
อืม TikTok อะค่ะ TikTok
อืม
TikTok I love you ทำไม
ฉันทำอะไรนิดนึงนะบางทีฉันไม่รู้ตัวเลยโอ้วอนนิ่งเก่ง
อู้
อ๋อเออใช่
ปลาหมึกมากันใหญ่เลยอะ
ฉันเห็นโฆษณานะ อะไรเป็นไรเป็นไร
ต้องใส่ขาไปกระแทกกับเก้าอี้
เป็นไรเป็นไร
ฉันส่งข้อความคำว่ามีออยก็ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เวลาส่งข้อความอย่างเงี้ย เขียนคำว่ามี ไม่ได้
TikTok มันคงเกลียดฉันแหละ
ไม่ใช่คำว่าหมามีมีคงจะแบบเป็นอะไรมั้ง
ขึ้นมามานั่งกับพ่อ
แต่ถ้าเป็นหมามีได้นะ หมามีได้แต่หมามีแต่มีไม่ได้
กินไม่ได้วันนี้เป็นยา
อ่าสุขภาพแข็งแรงวันเกิดย้อนหลังนะคะ
ขอบคุณครับ
กินยาไม่ได้
อ่ะคุณสปินนิ่งวิว อ่า
เอาโชว์ดูดูดู
ว้าว
อะไรอ่ะ
นายไม้ทองคำไม้ทองคำ
โอ้โห
ไม้ทองคำจ้า
ใครส่งอ่ะ
โอ้โห
ใครส่งไหนไหนประกาศชื่อให้กูกึกก้องหน่อยสิ
โห
ประกาศชื่อให้กึกก้องหน่อยป้าปุ๊กเช็คสิใครส่งมา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ไม้
ดูยังไง
โอ้โห
ทองคำ
ฉันดูไม่เป็นด้วย
แล้วมันเร็วมากนะมันเร็วเธอกดตรงนั้น ของเธอเธอกดได้นะ แล้วมันจะขึ้นบอก อะไรลูก
หักแล้วใช่พี่พีทำหักไงลูก นูกัดอร่อยมาก
นี่จะบอกว่า
มันเร็วมากจนแบบ
จำนวนนูกัดที่เราขายเฉพาะที่งาน ที่เซ็นทรัลพระรามเก้า ประมาณเกือบหมื่นชิ้น เกือบหมื่นชิ้นเลยอ่ะ
ขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอร่อยมากจริงๆอยากให้ลองชิมกันนูกัดของเลอเวสติน
เดี๋ยวไว้เจอกัน
เนี่ยเรามีในตู้เย็นนะมาให้ดูเลย
เขาเรียกอะไรนะรังรังสิตอะมีนะโอ้โหคอนเสิร์ตของคุณ
ได้เหรอเอามาตั้งได้เหรอ
เมื่อกี้คือคอนเสิร์ตของคุณ
อ๋อเหรอ ใครส่งมาคอนเสิร์ตของคุณน่ะ
สี่พันห้าร้อยดวง สี่พันห้า
นูกัดทุเรียนอยู่ที่ อะไรนะ
อยู่ที่เก้ยี่สิบชิ้น
เก้คือใคร
อ๋อปาเก้ไอ้เจ้าปาเก้
อ่า
<laughs> จริงเหรอปาเก้ปาเก้ซื้อเยอะ
ชิมนูกัดครบทุกรสแล้วค่ะอร่อยมากโอ้
เดี๋ยวไว้เจอกันแน่ๆนะคะทุกที่
วันนี้จะไปซื้ออีกค่ะเซ็นทรัลพระรามเก้าขอบคุณนะครับ
อาตั้ม
จริงอยากให้ซื้อเพราะว่าแบบมันอร่อยเนาะ
อันนี้ไงเขาบอกมีไปฟิวเจอร์
<laughs> ถ้าชอบ แต่คือบ้านเราอ่ะก็ชอบกินนะอย่างแบบ อย่างทีพีเนี่ยเขาจะชอบนี่มากจริงๆไม่ได้ไม่ใช่แต่ทีพี ไอวาอัญญาก็ชอบสโนว์บอล
สโนบอล เด็กๆจะชอบสโนบอลแหละเพราะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ถ้าเผื่อเอามาแกะอยู่ตรงเนี้ยก็คือจะไม่ไปไหนนะนั่งอยู่ตรงเนี้ย
มันทานง่าย
โอ้วันนี้ไปซื้อเพิ่มขอบคุณนะคะ
อืม
เขายังกินนูกัดไม่ได้เพราะว่านูกัดมันเหนียวไง
ใช่
เด็กฟันเขาสั้นน่ะมันก็จะกัดไม่ขาดแล้วก็เคี้ยวลำบากอะไรเงี้ยเขาก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชอบ
อืม
โอ้
ทาน
มาอีกอันนี้บ้านเค้กอะ
โอ้ยมีเค้กอีกอันนึง
เปียเชอร์เปียเชอร์ อันนี้เมนไอวาเมนไอวาไอวา
มีปู คุกกี้ milk choc อร่อยมากค่ะกินแล้วนึกถึงหม่ามี้เลย
หืมทำไมอ่ะ
ก็จนโควิดฉันทำบ่อยไง
อ๋ออ๋อ
อืม
เอฟ ซี หม่ามีจากพังงาสวัสดีค่ะคุณออยเล่าเรื่องตลกตลกของอัญญาให้ฟังหน่อัย
นี่คร บ
ไม่รู้จะเล่าอะไรอ่ะ
ตลกเยอะ
เมื่อกี้ไงตอนที่เขาเล่นกันอยู่แล้วเธอบอกว่าเขาพูดนู่นพูดนี่อ่ะ
พูดอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้อัญญามันก็พูดทั้งวันอ่ะ
ไอวาด้วย
มันมีเมื่อวานอ๋อเดี๋ยวนี้เขาถ่ายรูปไปแล้วนะ
ยัง
เขามีโทรศัพท์ไปเองถ่ายเองเช็คภาพเองแล้วก็กลับไปถ่ายต่อเองได้ด้วย
เขาบอกว่า ของฮอกไกโดอร่อยมากนมฮอกไกโด
นมฮอกไกโดก็ชอบเหรอ่ะ
ตอนนี้เรามีนูกัดทั้งหมดเจ็ดรสชาตินะ
นี่ไงเนี่ยอ่ะ ไปไหนล่ะของเธอ
อยู่ในตู้เย็น
มีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตบลูเบอรี่นะคะชาเขียว ทุเรียน
แล้วถ้าเกิดเรากินมันจะวานนิ่มหรือเปล่าวะ
เอ่อนมฮอกไกโดแล้วก็ชาไทยนะคะ
ถ้าวานนิ่ม เธอก็ค่อยๆด้วยกันนะ
พ่อพ่อหล่อมากโอ้ขอบคุณครับฟิลเตอร์ลูก <laughs>
อันนี้มันมีรสเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนเขาชอบแบบสไตล์ที่ดังพันกรต้องแบบว่าทุกคนเป็น้ลูก
อันนี บลูเบอรี่
มีคนบอกว่าไปรังสิต มีแน่นอนนะคะอาตามบอกอยู่นะเดี๋ยวจะไปทั่วทุก หัวเมือง
นูกัดทุเรียนอร่อยมากอ่าจริงๆเราซื้อมาลองกินดูสักทีไหมเราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันยังไงกินได้ไหม
นี่บลูเบอรี่เธอไปเอารสที่เธอชอบมาเลย
เราชอบหมดบลูเบอร์รี่เราก็ชอบ
เฮ้ย เดี๋ยวเผื่อให้ วันนั้นทำกับข้าวกินนะ แค่แบบเออทำวันนิ่งเฉยเลย แบบส่องให้ดูว่าเออกินอะไรอย่างเงี้ย
เออฉันก็งงเนี่ย warning เก่ง แต่เวลามีพวกแบบเว็บไอ้แพลตฟอร์มอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อมานานเท่านั้นเนาะ
เออ ไอ้ที่มันชอบให้เราไปใช้ตัวเลขเล่นกับเขาอะไม่เห็นมันจะอะไรเลย มันก็อยู่ของมันอยู่ดีใช่ไหมพูดแล้วโมโห
อืมกินแม่งเลย <laughs> กินของหวานดีกว่าได้ดุดุ
ฉันไม่ชอบเลยมันไม่ยุติธรรมเข้าใจปะ
เออ
อยากจะเจอผู้บริหารของคุณ
ได้ปะ
แอปดำหน่อยดิ เดี๋ยวไม่ได้เจอจริงๆทำไมล่ะคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกพูดเลยติ๊กตอก จีนจีนจีนมณฑลไหนเนี่ย
สตรอเบอรี่
เดี๋ยวนี้มันต้อง
อันนี้มีรสอะไรบ้างวันนี้
ตรวจจับได้มันคล่องแคล่วรวดเร็วกว่านี้แล้วนะคะ
เออเดี๋ยวฉันปล่อยงูออกมาเลยนะ <laughs> ดูข่าวแล้วนะ
นี่อันนี้ชาไทย
เขาบอกสั่งจากที่ไหน
อ๋อเราชอบบลูเบอรี่เราก็ชอบ
เข้าไปที่บ้านเขียวได้นะคะ
นูกัดอะพอซื้อไปแล้วนะ แนะนำว่าให้แช่ตู้เย็น
นิดนึง
เพราะว่าเนื้อมันจะ firm กว่า
แต่ไม่ต้องแช่ช่องฟรีซนะไม่งั้นมันจะแบบแข็งเป๊ก
นี่ เธอเห็นตรงนี้ไหมนี่เห็นตรงนี้ไหม
ใครคะ
เห็นไหมนี่มันมีทองนะจ๊ะ
เตะลูกบอลโอเคไปเตะสิ
รสชาไทยเขาจะมีติดทองมาด้วย
ไปเตะสิคะลูก
ไม่เคยกินแนะนำรสหน่อยได้ไหมสั่งได้ทุกรสเอาจริงแล้วแต่เลยว่าชอบอะไร
เออว่ะ
นี่
เออว่ะเขาไปช้าจริงว่ะ
เขาติดทองด้วย ก็คือชิ้นหนึ่งอ่ะเขาจะแปะทองทั่วๆทั่วๆแล้วเขาก็จะหั่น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 แล้วแล้วแต่ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะไปติดตรงไหนของชิ้น นี่ ติดทองอ่ะให้ป้ากิน
ปิดทองหลังพระนะทุกคนฉันกินแล้ว
อร่อยเลยเอ่อรสชาไทยกลิ่นหอมชามาก แล้วก็ไม่หวานทุกรสนะ ไม่มีรสไหนที่แบบหวานแหลมแสบคอไม่มีนะคะ หวานกำลังดี
อืม
แล้วก็เหนียวนุ่ม
อืม
แล้วแมคคาเดเมีย
ไม่ไม่ติดฟัน
แมคคาเดเมียเธอแมคคาเดเมียเข้าใจปะ
เออ ถั่วที่ใส่ก็ไม่ใช่ถั่วลันไม่ใช่ถั่วลันเตาอ่ะ ไม่ใช่ถั่วลิสงนะเป็นแมคคาเดเมียนะจ๊ะ
แมคคาเดเมียนี่แบบ เมียจริงๆถ้าเกิดเธอ
ก็คือมีผลไม้อบแห้งก็แล้วแต่ตามรสชาติเลยถ้าสตรอเบอรี่ก็เป็นสตรอเบอรี่อบแห้ง
แกะไปแล้วพี่ปุ๊กแกะไปกินแล้ว
ถ้าบลูเบอรี่ก็เป็นบลูเบอรี่อบแห้ง
เฮ้ยไม่ใช่สิเธอให้ดู
ไม่จะหยิบให้ดู
เนื้อถ้าใครกินแล้วไม่เจอแมคคาเดเมียให้มาเตะปะปุ๊กเลย
เดี๋ยวคราวหน้าเจอนะ คนมาให้ยืนมันเป็นแถว
ไม่มีไม่มี ไม่มี
นอกจากผลไม้อบแห้งแล้วเราก็ยังมีแมคคาเดเมียมีแมคคาเดเมียแล้วยังมีแครกเกอร์นะคะ แล้วเราก็ยังมีมัชเมลโล่อีก คือเครื่องแน่นมาก คือของยี่ห้ออื่นนะไม่รู้เป็นยังไง แต่ว่าน้องมนเนี่ยเขาเคยไปกินของที่ไปซื้อมาจากไต้หวันแล้ว
อืม
เขาก็ยังแบบยืดอกยืดยืดคอเชิดหูเชิดตาอยู่ว่าของของเขาอร่อยกว่า
อะไร อยู่ไหมหืม
เขากินชาไทยไม่ได้
แบบนี้มีนะมีขนมนะหืม
แล้วก็กระดาษที่ติดอยู่ข้างนอกตรงเนี้ยมันเป็นกระดาษข้าวนะ กินได้นะ นี่อันนี้ก็จะมีทองติดอยู่ข้างในเห็นไหมมีทองอยู่
ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือใครอยู่ใกล้พระรามเก้าก็ลองไปดูได้นะแถวนั้น
อืม
ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าตอนนี้เราออกบูธอยู่
เห็นแครกเกอร์ไหม
เอาอะไรคะ
เขาอยากเขาอยากเลย
นี่ในแมคคาเดเมียอยู่นี่ แมคคาเดเมียเขาก็ไม่ได้เอาไปซอยให้มันเล็กๆนะคะ ใส่ทีเป็นซี่ๆเลยนะ
เป็นลูกเป็นลูก
อันนี้ อันนี้เป็นแบบบลูเบอร์รี่ อยากกันกัน
สำหรับคนที่ไม่เคยทานนูกัด แล้วอยากจะลองชิมนูกัดของบ้านเราว่ารสไหนดีแนะนำสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตทานง่าย เป็นรสชาติที่แบบทุกคนจะคุ้นเคยอยู่แล้ว
เอาจริงมันอร่อยทุกรสอะบลูเบอร์รี่ก็โอเคนะบลูเบอร์รี่ก็อร่อย
ไม่มีท้องแล้วอ่ะกินท้องไปด้วย
ชาไทยอร่อยชาไทยอร่อย นมฮอกไกโดก็แบบนมมากอร่อย
แบบ
อือหือ
ไอวาไอวาบีบีบีไอวา
<laughs> ร้องเพลงร้องเพลง
มามีชัก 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 Daddy shark
โอ้โหไปไม่ได้เลย
ใส่แว่นตาด้วยค่ะ
พี่ว่ากี่อะไรคะ
เอาอะไรคะลูก
ว่ากี่
มามามีหยิบฉีกให้
ทำไมนะ
โอ้ โอ้ เฮ้
อ่ะมาฟ้องหมามีซิอัญญา
อร่อยไหมคะ
อ่ะบอกว่าไงคะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมล่ะ
เออเขาฟ้องเธออยู่
ทำไมนะคะ
เยอะเลย
พี่ว่าไม่เก็บลูกบอลไหน พี่ว่าไปเก็บลูกบอลสิคะลูก
ไม่เจ็บ
ไม่เก็บ
ทำไมไม่เก็บลูกบอลหืมเก็บลูกบอลด้วยค่ะ ไม่งั้นไม่ได้กินน่ะต่อนะคะ จะกินต่อไหมคะ
อืมเป็นไงเลย
เอาสตรอเบอรี่ไหมลูก
เดี๋ยวนี้มีฟ้องกันแล้วนะคะ
เอาไหมเอารสสตรอเบอรี่ไหมคะ
เอาสตรอเบอรี่ไหมสตรอเบอรี่ไหม
Sorry.
อัญญาเขา
เอารสสตรอเบอรี่ไหม ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานให้ทุกคนก่อน ยิ้มหวานทีนึง
เอาเรื่องนะเล่นนะ
นี่รสสตรอเบอรี่
นี่รสนมฮอกไกโดเธอเอาไป
เอาไปให้ที่บ้านเรา
ทำไมไม่กระจายรสชาติ
โอ้
ว้าว
ทำไมไม่สั่งเองบ้างล่ะ นี่สตรอเบอรี่
เอวเจ้าเอว
เอาไหมคะ
เขา มันไม่ใช่อะไร
มันมีทำอะไร
มันไม่ใช่ ชาววิ่งอะไร ชาววิ่งอะไร
มีหาตรงที่มันมีเนื้อสตรอเบอรี่ให้หนูกิน
ไม่ว่ากี่ข่าวอะไรวิ่งอะไรครับ
อร่อยไหมคะ นี่นี่นี่อันนี้อร่อยเลย มีสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ อ๋อมันมีมันมีถั่วเหรอหนูไม่เคี้ยวถั่วเหรอลูก
อืม อ่ะเอานี้มาเอาถั่วมาให้พ่อ
ฟันเขาเล็กไงเขาเคี้ยวไม่ไหว
คือเด็กก็ไม่ชอบอะไรที่มันแบบ
อืม
เคี้ยวแข็งแข็ง
แข็งแข็งจนเกินไปอ่ะกรอบๆกินได้นะ
แต่การที่มันมีพวกถั่วอะไรในเนี้ยมันทำให้เพิ่ม texture นะ
อืม
พวกแครกเกอร์อะไรเงี้ย
ผู้ใหญ่กินดีเชียว
อืม
เพราะว่าถั่วที่เราใส่ลงไปมันคือแมคคาเดเมียฉะนั้นมันจะไม่ได้กรอบแบบมันจะไม่ได้แข็งแบบ
แม่
แข็งอ่ะ
เรากลับไปก็เจอเนี่ยเห็นปะแมคคาเดเมีย
แม่ แม่ อืม
อ่ะบลูเบอร์รี่ไหมลูก
ขอดูนี่
เออมันวิ่งหนีออกมา
ต้องขึ้นไปนอน